สวัสดีค่ะ อันนี้คือชุดตรวจโควิดค่ะ ของทางการออสเตรียแจกค่ะ หนึ่งคนต่อสองกล่อง หนึ่งคนต่อสองกล่อง หนึ่งกล่องก็มีห้าชุด นี่ค่ะ แจกทุกเดือนค่ะ อันนี้ของเดือน สิงหา อันนี้ของเดือนสิงหาเดือนเดือนเดือนกรกฎาค่ะ นี่ค่ะ คนละสองชุดเหมือนกัน แต่ใช้ไปหมดแล้วค่ะ เหลือชุดเดียว นี่มาเป็นถุงแบบนี้ เหมือนเหมือนเขาแยกจากกล่องใหญ่มาใส่เป็นถุงเล็กๆแจกค่ะ บางทีก็มาเป็นถุงแบบนี้ บางทีก็มาเป็นกล่องสวยแบบนี้ค่ะ แล้วแต่ นี่ค่ะ ก็ระวังตัวกันด้วยนะคะ ทุกคนดูแลตัวเองกันดีๆ ขอให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดค่ะ